ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ อ่าสิบพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ก็นำเจ้า Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับเพิ่งเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่าสภาพก็ให้ไปนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะครับ ครับก็มีริ้วมีรอย กันบ้างตาม การใช้งานมือสองนะครับ เครื่องนะครับ แต่โดยรวมก็ ถือว่าดีสวยนะครับผม พร้อมเสียงแซมและจังหวะนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะ เอาคีย์บอร์ดระดับมืออาชีพไว้ใช้ นะครับไม่จะฝึกจะเล่นหรือจะเอาขึ้นเวทีนะครับร้องรำทำเพลงเคาะแต่งจังหวะ เก้าเจ็ดศูนย์ มาอีกแล้วครับเครื่องนี้นะฮะ ครับผม ครับมีหลายแนวครับผมจังหวะเรียบเลยนะครับผม พร้อมให้บริการเลยนะครับผม มานะฮะสามชงสามชาก็มีครบหมดนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูกองกันครับ นี่ครับผม นี่กองสดกองแห่นะฮะพร้อมให้บริการเลยนะฮะ เสียงแซมอีกมากมายนะครับในเครื่องนะครับ พร้อมเล่นพร้อมตอบโจทย์ทุกท่านแล้วนะครับกับ Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดศูนย์ เครื่องนี้นะครับ นำเสนอในราคาแค่ สามหมื่น ต้นๆนะครับผม สามสิบ ต้นๆนะครับ พร้อมส่งนะครับ มีกระเป๋ากับเครื่องมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้เก็บไว้กันกระแทกกันฝุ่น กันริ้วกันรอยได้นะครับ สำหรับเจ้า Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ราคาใหม่อยู่ที่ หกหมื่นนะครับ ห้าหมื่นหกถึงหกหมื่นนะครับณปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับมือหนึ่งมีแต่มือสองนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพว่าจะได้สวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับสนใจกิ้งก้างมาครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ยินดีพร้อมให้บริการนะครับผม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับ Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดศูนย์ ครับ